ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ อัดคลิปนี้ค่ำวันศุกร์ที่ 22 นะครับ สิงหาคมนะครับ ซึ่งจะเป็นวันนี้มันมีข่าวใหญ่ก็คือมีการ กล่าวสุนทรพจน์นะครับ ในงาน Jackson Hole นะครับของปีนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้จริงๆมันมีน่าจะมีจัดประมาณ 3 วันนะครับ แต่วันนี้จะเป็นประธานเฟดนะครับ คนปัจจุบันขึ้นพูดนะครับ เพจเราเนี่ยก็โพสต์ไปตอนเย็นเนาะว่า วันนี้กราฟจะผันผวนแค่ไหนนะครับ แล้วก็บอกว่า Jackson Hole มันคืออะไรนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางท่านไม่รู้นะครับ ก็เลยทำโพสต์ไว้ จริงๆ ถ้าเราอยากเทรดเป็นอาชีพนะครับ เราก็ควรจะติดตามข่าวรู้ข่าวนะครับ เวลาเราฟังข่าวแรกๆอ่ะมันจะมีคำศัพท์บางคำเนี่ย เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร หรือว่าทำไมดอกเบี้ยขึ้นแล้วมีผลการอะไรยังไง เรายังไม่เข้าใจนะครับ แต่เราฟังไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยๆเก็บนะครับ มันก็เหมือนจิ๊กซอว์ที่เราต่อไปเรื่อยๆ ภาพมันก็จะค่อยๆ ชัดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมเข้ามาเทรดนะ ไม่สนใจเลยครับ ไม่รู้เลยว่ามันมีข่าวอะไรข่าวกล่องแดง ข่าวแดง ข่าวไม่แดง อะไรไม่รู้เรื่องนะครับ PMI CPI Non Farm ยังไม่รู้จักเลยนะครับ เข้าข้างตัวเองว่าทุกอย่างมันก็สะท้อนอยู่ในกราฟอยู่แล้ว เท่ไหมครับคำพูดนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ผมอยู่ตรงนี้มาน่าจะประมาณปีที่ 6 แล้วนะครับท้ายที่สุดถ้าเราอยู่นานๆแล้วเรายังไม่เลิกไปครับ เราก็จะต้อง เข้ามาเรียนรู้มันอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเป็นคนใหม่แล้วเพิ่งเข้ามาเทรดนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ เริ่มเรียนรู้ได้เลยแล้วมันจะได้เปรียบจริง ๆนะครับ ถ้าเรารู้ข่าวบ้างมันก็จะสร้างความได้เปรียบกับเรานะครับ ทีนี้ หลังจากสุนทรพจน์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือขออนุญาตพอดีย้อนไปก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ ผมจะฟังข่าวหลักๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ฟังเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ในแต่ละวันมีงานหลายงานที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นผมจะฟังข่าวไปด้วย แล้วก็ ดูกราฟไปด้วยในตอนเช้านะครับ สรุปว่าสินทรัพย์ที่เราเทรดอยู่มันเป็นยังไงบ้างในตอนเช้า แล้วก็ฟังข่าวไปด้วยนะครับ ข่าวก็คือผมฟังช่อง Finnomena นะครับ เป็น Morning Brief ทุกอย่างเลยครับ สินค้าอุปโภคบริโภคหุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับ อเมริกา อินเดีย เวียดนาม จีนนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ ท้ายที่สุดก็จะมาเข้ามาสู่หุ้นไทยในตอนท้ายๆอะไรเงี้ยเขาสรุปไว้ดีมากๆ แล้วทำไว้ดีมากๆ ผมฟังแทบทุกวันเลยนะครับ ฟังจากรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างวันนี้ก็ รู้เรื่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันไหนที่เราไม่รู้เนี่ย เราก็ค่อยๆ หาคำตอบเพิ่มเติมได้นะครับ ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มหลังจากนั้นได้และอีกอันหนึงก็คือผมจะใช้เว็บนะครับ investing.com แล้วก็สร้าง my watch list ไว้นะครับ แล้วก็ add สินค้านะครับที่เราสนใจ ไว้ใน watch list ของเรานะครับ เราก็จะดูได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ผมจะดูก็คือ เมื่อเราใส่ watch list เข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีข่าวที่เกี่ยวกับสินค้าใน watch list ของเรา เข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้สินค้าที่เราสนใจพวกนี้มันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วสมัยนี้มันง่ายมากๆแล้วเพื่อนๆมันไม่มีข้ออ้างแล้วว่าที่เราจะ แบบ ไม่เปิดโลกในการเรียนรู้อะ สมมติว่าเราอยากรู้ว่าข่าวนี้มันพูดถึงอะไรเราก็ให้ AI มันสรุปให้ก็ได้นะครับ เราก็จะรู้ว่าเขาพูดถึงอะไรมีผลกระทบยังไงนะครับเราก็เก็บพวกนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเก็บไว้ทุกวันทุกวันเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่เราเทรดอยู่มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเข้าใจพอเพื่อนๆเข้าใจมันอ่ะเพื่อนๆจะรู้เหตุผลเลยว่าทำไมตอนนี้กราฟของสินค้าที่เราเทรด มันเป็นทรงนี้ทำไมมันอยู่ราคานี้ทำไมมันเป็น sideway อยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ โอเคอย่างวันนี้ผมก็ได้ข่าวนี้มาจากสรุปมาจากข่าวนี้นะครับที่ Investing เขาเด้งขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็สรุปออกมาหลังจากที่เขากล่าวสุนทรพจน์แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือสรุปว่ามีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ เดือนกันยาคือมีแนวโน้มเฉยๆนะครับเขาไม่ได้ confirm ว่าจะลดดอกเบี้ยนะ แต่ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าอยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วอะกราฟมันจะวิ่ง วิ่งตามคำพูดนะครับ ไม่ได้ค่อยวิ่งตามความจริงนะครับ ความจริงเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นแต่คำพูดพูดออกมาแล้วนะครับ มันจะทำให้กราฟมันพุ่งนะครับ หลังคำพูดที่คนส่วนใหญ่รอ ให้ความสนใจ แล้วพอเขาพูดขึ้นมามีแนวโน้มว่าจะเป็นไปอย่างไรนะครับ กราฟมันก็จะ take action ไปตามนั้นนะครับ สรุปนะครับก็คือ วันนี้ที่เขาพูดเนี่ยมีแนวโน้มว่าดอกเบี้ยมันจะลดลงนะครับ เขาตีความว่าคนจะ risk on นะครับ ก็คือใช้ความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ คิดว่าเศรษฐกิจดีเพราะอะไรครับ เพราะเมื่อการปล่อยดอกเบี้ยออกไปแล้ว ดอกเบี้ยมันถูกลงนะครับ คนก็กล้ายืมไปลงทุนนะครับ ขยับขยายธุรกิจ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำให้ เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับ การจ้างงานเพิ่มขึ้น ก็เป็นไปในทิศทางบวกสำหรับเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมีผลอะไรก็คือพวกหุ้นต่างๆ ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับ ดอลลาร์อ่อน ดอลลาร์อ่อนทำไมดอลลาร์อ่อน ดอกเบี้ยลด ดอกเบี้ยเนี่ยมันมีฝั่งที่เป็นผู้ยืมกับเงินฝาก ทีนี้ในฝั่งของคนที่ฝากเงินนะครับ เป็นดอลลาร์นะครับเขาถือดอลลาร์อยู่เนี่ย ดอกเบี้ยมันลดลง พอดอกเบี้ยลดลงเขาก็ ย้ายไป สกุลเงินอื่น หรือย้ายไป flow ของเงินมันก็จะออกจากดอลลาร์ไปที่อื่นนั่นเองนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ทองคำพุ่งขึ้นไปเลยนะครับทำไมทองคำพุ่งนะครับ เพราะ ทองคำ match อยู่กับ ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นดอลลาร์อ่อน ทองก็ไปนะครับ อย่างนี้ ทีนี้เราไปดูกราฟกัน เห็นไหมครับ อันนี้เป็น เนี่ยแท่งนี้เลยครับ คือก่อนหน้านี้มันย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมา อันนี้เป็นกราฟ US 500 นะครับ S&P 500 นั่นเองนะครับ มันย่อลงมาแล้ว ก็คือช่วงนี้มันก็มีข่าวมาคร่าวๆว่าจะเกิด recession นู่นนี่นั่นนะครับ มันก็เลยย่อตัวมาเรื่อยๆกราฟมันก็หุ้นเนี่ยมันก็แดงมา 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วพอจาโรมพาเวลพูดสุนทรพจน์วันนี้นะครับ เป็นไงครับ โอ้โห กี่วันนะครับ ลงมากี่วันนี้มันขึ้นไปภายใน 2 ชั่วโมง มันตั้งแต่ 15 วันที่ 15 นะครับ ที่ค่อยๆทยอยย่อลงมาเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าผู้คนมองว่าเศรษฐกิจมีโอกาสขยับขยายดีขึ้นนะครับ พอดอกเบี้ยลด ทีนี้เราไปดูทองคำบ้างครับ เห็นไหมครับ ทองคำก็เหมือนกันเลย แท่ง imbalance ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ใคร buy ไปก็ยิ้มนะครับ วันนี้วันศุกร์ด้วย นอนหลับสบายนะครับ ใคร sell ก็ว่ากันใหม่ โอกาสยังมีนะครับ ทีนี้ไปดูคู่ที่เป็นคู่เงินกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นคู่เงิน AUD USD สังเกตว่า AUD คือตัวหน้า USD คือตัวหลังนะครับ ถ้า USD อ่อน ดอลลาร์อ่อนนะครับ มันก็จะพุ่ง เพราะว่าเราซื้ออะไรครับ เราซื้อตัวหน้า นี่ เราซื้อออสเตรเลีย ออสมันก็เลยพุ่ง เพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนนั่นเองนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม USD สิงคโปร์ก็คือร่วงลงมาเพราะว่าเราซื้อตัวหน้าเนาะ USD มันอ่อนครับ ประมาณนี้ผมอยากบอกว่าข้อดีของการที่เราศึกษาข่าวแล้วเข้าใจมันพอสมควรเนี่ย เราก็จะได้เปรียบนะครับ จะรู้ว่ามันทำไมกราฟมันเป็นแบบนี้ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรแล้วมีผลเป็นอะไรนะครับ ถ้าดอกเบี้ยลดจะมีผลเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นแล้วจะมีผลเป็นอะไรนะครับ กราฟมันจะวิ่งยังไงนะครับ อันนี้ก็สำคัญทีนี้ไหนมาดูแล้วผมมารีวิวให้ดูนะครับ ขอขายของบ้างนะครับ ช่วงขายของอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในคอร์ส Fibo นะครับ อัน <coughs> นี้จะเป็นจุดเข้าที่ผมก็รออยู่นานแล้ว เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มัน all time high มาเรื่อยๆนะครับ US 500 แต่ในคอร์สของเราเราไม่ตามอยู่แล้วนะครับ เรารอย่อ ทีนี้โดยปกตินะครับในระบบเรามันจะมีแบบเข้าแบบ aggressive กับเข้าแบบปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอย่าง US 500 ตรงนี้ ผมจะเข้าที่ Fibo 50 เพราะว่าจังหวะปกติที่มันลงมาตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ละผมมองถ้าเป็นจริง ๆแล้วนะครับ ผมอาจจะรอนะครับ รอตรงนี้นะครับ 38.2 แต่เนื่องด้วยผมฟังข่าวนะครับ รู้ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมันยังไม่แน่นอนว่ามันจะยังไงนะครับ หุ้นก็ร่วง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดฟองสบู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอีกนะครับ ก็เลยไม่อยากไปรับตั้งแต่ 38.2 นะครับ รอก่อนนะครับ ก็เลยถอยมาที่ 50 แล้วพอถอยมานะครับ จังหวะนี้เขาเกี่ยวไปพอดี แล้ววันนี้ก็พุ่งไปพอดีนะครับ ซึ่งวันข้างหน้าไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ สัปดาห์หน้าก็รู้ว่ามันจะ วิ่งไปทำ all time high หรือว่ายังไงนะครับ แต่ก็ได้มาชุดหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ปิดนะครับ ในคอร์สผมจะมีวิธีการตามใช้ Fibo เนี่ยแหละครับ ตามขึ้นไปนะครับ แล้วก็ SL ตาม Fibo นะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากเพจผมไว้ด้วยนะครับ ไปติดตามได้นะครับ ก็จะมีโพสต์สำคัญสำคัญนะครับ ให้ข้อมูลต่างๆไว้นะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้กำไรด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใคร วันนี้ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะครับ เราก็ถือว่าเราได้เรียนรู้นะครับ ไม่มีที่เราจะเทรดชนะไปทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยู่ให้นานพอ แล้วศึกษาความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ยังไงผมเชื่อว่าเราก็จะทำเงินจากตลาดนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ล้มเลิกไปซะก่อนนะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ